สบายกว่าเธอบ่มีอีกแล้ว กินข้าววันแล้วก็นอนพักผ่อน สามีฉัน สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ พบมาพบมาพ้อกันยังอยู่โรงแรมอยู่ศรีสะเกษคือเก่าเนาะค่ะ <laughs> สามีติดโควิด ตอนนี้อันก็ยังรอดอยู่เนาะค่ะพี่น้องยังรอดอยู่ยังบ่ทันติดโควิดจากสามีจากพ่อใหญ่นิกอยู่เนาะค่ะพี่น้อง อืม แต่ว่าอยู่อีกบ่จักมื้อก็เดี๋ยวก็จะไปกรุงเทพกันแล้วเนาะ อีกมื้อสองมื้อก็จะไปกรุงเทพกันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อีกบ่จักมื้อก็จะกลับสวิตเนาะค่ะ แต่ว่าอันน่ะ เบื่อเบื่อ เบื่อกับข้าว หมายถึงว่า มื้อนี้ขออนุญาตจ่มแหน่เด้อค่ะ ขอโทษ ขากล้องก็บ่มีค่ะพี่น้อง ขากล้องลืมเอามาจากบ้านเนาะค่ะ คันสิเอาหมอนนั่นพิงมื้อนี้ ขออนุญาตจ่มเนาะค่ะ คือว่า สามีเรื่องมาก <laughs> พ่อใหญ่นิกเรื่องมาก พ่อใหญ่นิก <laughs> เป็นติดโควิด แต่เราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่นำกันกับเลา เราก็ต้องพยายามที่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิบ่ติดโควิดเนาะค่ะพี่น้อง เรื่องมากในเรื่องอาหารการกินกับข้าว อันนี้สกปรก อันนี้ <laughs> อันนี้บ่สะอาด อันนี้ย้านท้องเสีย อันนี้ปะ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  โอ๊ยเนาะ เกิดมาบ่เคยเห็นผู้ใดเรื่องมากขนาดนี้ เออ กินข้าววันค่ะพี่น้อง นอนวัน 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 กินข้าววันแล้วก็ต้องได้นอนวันเนาะ กินแล้วผู้ใดสิ อ่า บ่มีผู้ใดสบาย สบายกว่าเจ้าอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่มีผู้ใดสบายกว่าเจ้าอีกแล้วเนาะ อันก็อยู่นี่แหละค่ะ กินข้าววันแล้วก็นั่งท่าเฝ้าเลาอยู่ห้องนี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยว่าสิออกไปอันนั้นกันเนาะค่ะพี่น้อง ออกไปอิหยังก็ ไปพาเลาไปเบิ่งสวนสมเด็จเนาะค่ะเนาะ ขอโทษเนาะค่ะ อ่า วิดีโอนี้ขอแหน่น้อยๆ อีกอย่างอันสิกลับยุโรปละ บัดทีนี้ เออ บางเทื่อเพิ่นพาไปกินอาหาร อ่า บ่แม่นว่าเพิ่น เพิ่นให้เราเลือกได้ว่าสิกินหยัง แต่ว่าเราก็ต้องตามใจเพิ่น เพราะว่าเลาเป็นคนท้องเสียง่ายแบบนี้เนาะ กินอิหยัง อ่า บ่อันนั้นแหน่ก็แล่นห้องน้ำ แล่นห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ คือแบบเว้าง่ายง่ายซะฝรั่งนั่นแหละเนาะค่ะ <laughs> มันบ่ได้อึดคือท้องหมู่เราเนาะค่ะเนาะ อืม เสียงโกนค่ะพี่น้อง <laughs> เสียงสามีโกน เดี๋ยวจักหน่อย อั่น ถ้าเพิ่นตื่นเนาะ จะออกไปอันนั้นกัน ไปย่างเล่นสวนสมเด็จเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเสียอย่างเดียวว่า อ่า ช่วงนี้สวนสมเด็จ อ่า อยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะ จะมีดอก ดอก ดอกลำดวนเนาะ แต่ช่วงนี้เขาบอกว่าบ่แม่นหน้าดอกลำดวนเนาะ หน้าดอกลำดวนสิมีช่วงหน้าร้อน ช่วงมีนาเมษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวอันจะเอามาใส่ในวิดีโอนี้เนาะค่ะ ตอนที่ออกไปย่างเล่นสวนสมเด็จเนาะค่ะเนาะ สามีนอนโกนค่ะพี่น้อง สร้างเล่า <laughs> เพิ่นได้ยินเสียงอันเนาะ อ่า อันก็บ่มีหยังดอกเนาะค่ะ เพราะว่าบาง อ่า บางเทื่อนี่สิจะหาให้แฟนว่า แหน่ ฉันอยากกินอาหารอีสาน เธอก็สิท่ากินแต่อาหารในห้าง โอ๊ย กินหลาย <laughs> แต่ก็ยังดีอยู่บางเทื่อเลาก็พาไปกินร้านอิหยังเกาะ ร้าน อ่า อาหารอีสาน ร้านตำกะเทยแบบนี้เนาะ เราก็ยัง เราก็ยังได้กิน อ่า พวกแกงหน่อไม้ หรือว่าลาบอิหยังแบบนี้ก็ยังพอได้คัดไป เพราะว่าอีกบ่โดนอันก็กลับยุโรปแล้วเนาะ อันอยากกินอาหารอีสานให้มันได้หลายที่สุดเนาะ เพราะว่ากลับไปน่ะ เราต้อง เราต้องหิวอาหารอีสานเนาะค่ะพี่น้อง แค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวอันไปอันนั้น ไปอิหยังเกาะ พาไปย่างเล่นอยู่สวนสมเด็จเนาะ อันจะเอามาใส่วิดีโอให้เบิ่งนำว่าสวนสมเด็จจังหวัดศรีสะเกษมันเป็นจั่งใดเนาะแหน่เดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันก็จำบ่ค่อยได้ อันเคยพาลูกไปตั้งแต่ตอนลูกน้อยน้อยเนาะค่ะเนาะ สวนสมเด็จอันของศรีสะเกษมันสิคล้ายคล้ายกับบ่มี อ่า สัญลักษณ์ต้นดอกลำดวนอิหยังแบบนี้เนาะ ช่วงหน้าดอกลำดวนออกนี่จะหอมไปหมดเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนเราไปนี่จักหน่อยนี่อาจจะบ่ บ่รู้ว่าดอกลำดวนมันจะมีบ่ เพราะว่าบ่แม่นหน้ามัน มันเนาะค่ะเนาะ อ่า หรือบ่แน่อันก็อาจจะ คันวิดีโอมันยาวก็อาจจะอาจไปใส่เป็นวิดีโอถัดไปเนาะ แต่คันมันบ่ยาวแรงอันก็จะมาใส่นำกันค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ช่วงนี้จะจะอาจบ่ค่อยมีเวลาหลายแล่นหน้าแล่นหลังเนาะค่ะ มีแต่แนวเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็ แต่ก็ยังบ่ทันห่างหายไปไสเนาะค่ะ คันมีเวลาก็ <laughs> พบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดก็บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ คัน คือว่าแหละ คันสมมุติว่า อั่น วิดีโอมัน อั่น ยาวแรงอันก็อาจจะเอาไปเที่ยวสวนสมเด็จ ไปย่างเล่นสวนสมเด็จ อ่า ใส่อีกวิดีโอถัดไปเนาะค่ะเนาะ อันบ่มีกล้องแหม พอดีกล้องอะลืมอยู่บ้านเนาะ บ่ได้เอามานำ อยู่โดน อยู่โรงแรมโดนหลายก็เบื่อเนาะค่ะเนาะ แบบ มัน <laughs> มันก็บ่ได้เบื่ออิหยัง มันก็เบื่อ อ่า ที่ว่าเราต้องออกไปกินข้าวข้างนอกซุมื้อ แบบเราบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเองเนาะ อืม เฮ็ดบางเทื่อ <laughs> นี่แหละคนเราบ่มีความพอดี บางเทื่อเฮ็ดกับข้าวเองดุหลายก็จ่ม บางเทื่อไปกินข้างนอกหลายก็จ่ม นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนเรามันบ่มีความพอดีค่ะพี่น้อง พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ สามียังนอนอยู่นะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ